เออผิดหูผิดตาเลยผิดหูผิดตาหนูนั่งนี้เลยลูกนั่งนี้เลยดวงพรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ดวงพรน้ำหนักเริ่มต้นเก้าสิบเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลย หนูจากเก้าสิบ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบโดยเฉลี่ยลดลงมาประมาณยี่สิบกิโล
ค่ะ
ตั้งแต่เจออาจารย์เมื่อเดือนกุมภาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดวงพรบอกเพื่อนซิอะไรคือแรงบันดาลใจ
คือที่หนูเข้ามาอ่าโครงการของปีที่แล้วใช่ไหมคะหนูก็เอาของอาจารย์เนี่ยแหละค่ะไปไปทำไปปฏิบัติตามอะค่ะ คือผลที่ได้กลับมาคือน้ำหนักตัวหนูก็ลดลงเยอะเลยอะค่ะ
มากแต่ว่าก่อนที่พอเจออาจารย์เสร็จอาจารย์บอกหนูใช่ไหมว่าการที่คนเราจะลดน้ำหนักถ้าไม่มีแรงจูงใจถ้าไม่มีแรงบันดาลใจอย่าไปลดอะไรที่เป็นทำให้หนูอยากลดน้ำหนักอะไร
มากเลย ใช่ คือตอนนั้นน้ำหนักตัวหนูมันเยอะใช่ไหมคะแล้วข้อขาหนูก็ไม่ค่อยดีอะค่ะข้อเข่าอะค่ะ
เข่าเริ่มจะไปแล้วโอ
ค่ะช่วงตัวน้ำหนั้กเยอะอะค่ะ
อือฮะ ก็เลย
หนูก็เลย ตัดสินใจคือเข้าโครงการนี้แล้วก็ ลดลดน้ำหนักอะค่ะ
สุดยอดมากดวงพรระหว่างคุมอาหารกับบังคับตัวเองไปออกกำลังกาย สองอย่างนี้อะไรยากที่สุด หรือพอๆกัน
อ่า ทำทำทั้งคู่เลยค่ะทั้งคุมอาหาร
หนูทำได้ทั้งคู่เลย
ค่ะแล้วตอนเย็นหนูก็ไปออกกำลังกายด้วยค่ะ
หนูออกกำลังกายแบบไหน
คืออ่าวิ่งวิ่งวิ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็เดินด้วยค่ะ
วิ่งนี้ประมาณสักนานกี่นาทีถึงมาเดิน
อ่าประมาณสัก สิบห้านาทีอะค่ะ
สรุปแล้ววิ่งสลับเดิน
ใช่ค่ะ
หนูไปวิ่งที่ไหน
ที่เขื่อนหน้าเขื่อนปกนค่ะ
ตอนตอนเวลาอะไรช่วงไหนส่วนมาก
ห้าห้าโมงครึ่งเย็นนะคะ
หลังจากเลิกงาน
หลังจากเลิกงาน
เมื่อก่อนทำไมหนูไม่วิ่ง
เพิ่งมาคิดได้ตอนเนี้ยค่ะว่า
เพิ่งมาคิดได้ แล้วแล้วมันมีอุปสรรคไหมว่าการวิ่งคือการทำให้เราเสียเวลาเวลา แล้วมันไม่มีเวลา
อ๋อ มันก็เอ่อมันก็เสียเวลาแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็ดีขึ้นนะคะ
เออ แต่หนูจัดได้ใช่ไหม
จัดจัดระบบได้ค่ะ
ตอนนี้การวิ่งของหนูที่หน้าเขื่อนเนี่ยมันเป็นนิสัยหนูแล้วหรือยัง
เป็นนิสัยแล้วค่ะต้องไปออกทุกวันค่ะถ้าเกิดไม่ออกไม่ได้ค่ะ
เห็นไหม ฟังไว้นะ คุณอ้วนทั้งหลาย <laughs> ทำไมดวงพรจึงเป็นนิสัยถามดวงพรไปถามต่อผมไม่มีเวลาไปถามดวงพรต่อทำไมมันกลายเป็นนิสัยไปเรียบร้อยแล้วทำไมทำได้ยี่สิบกิโลภายในปีเศษๆ อันที่หนึ่งตอนนี้อาหารที่ดวงพรคุมเนี่ยที่ดวงพรคิดว่าคุมแล้วมันทำให้หนูลดน้ำหนักได้ยี่สิบกิโลอ่ะหนูคุมอาหารอะไร
คือหนูหนูจะหนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงเลี่ยงมื้อเย็นนะคะ
นี่แน่ปรบมือดังๆ เท่มากเลยคำนี้พวกเองก็พูดได้พวกคุณก็พูดได้แต่พวกคุณทำไม่ได้ เอาใหม่หนัก
หนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงเลี่ยงมื้อเย็นนะคะแต่มื้อเย็นไม่ใช่ไม่ทานนะคะแต่หนูก็ทานนะคะเป็นพวกน้ำเต้าหู้อะค่ะ
เห็นไหม อ่าฮะ กินข้าวบ้างไหมมื้อเย็น
มื้อเย็นส่วนมากไม่ค่อยได้ทานค่ะปะปายนิดอ่าน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
แต่เป็นน้ำเต้าหู้ อ่าฮะ แล้วมื้อเที่ยงเนี่ยประมาณกี่ทัพพีถ้าตีเป็นข้าว
คือมื้อเที่ยงก็ยังไม่ได้ทานเลยค่ะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยหนูยังไม่ได้ทานเลยนะคะ
โอ้แม่เจ้า แล้วมื้อเช้าก็ไม่ได้ทาน
มื้อเช้าก็ละรวบมากินมามาทานนี่เลยค่ะตอนเนี้ยอืมค่ะ
มื้อเที่ยง อ้าวตอนนี้รวบเช้ามาเป็นเที่ยงเนี่ยเอ่อตอนหนูกินมื้อเที่ยงหนูยกตัวอย่างเมื่อวานหนูกินอะไร
ฮะ
เมื่อวานเนี่ยหนูกินมื้อเที่ยงอะไรเมื่อวานเนี่ยยกตัวอย่าง
กินผักกับน้ำพริกค่ะ
แล้วข้าวล่ะ
ข้าวกินไปประมาณจานใหญ่เหมือนกันค่ะแต่ตอนเย็นหนูไม่ได้ทานค่ะ
เลยไม่ทานข้าวเอาละครับน้องที่รักนี่เป็นวิธีที่ผิด จึงลดได้ยี่สิบกิโล ถ้าดวงพรกลับมากินข้าวมื้อเช้ามื้อเที่ยงและมื้อเย็นอีกต่อไปในปีหน้าดวงพรจะ yoyo effect ดวงพร หนูลดยี่สิบหนูลดต่อไปได้แต่ต่อไปนี้หนูต้องมากินมื้อเช้าหนูพยายามฝึกการกินมื้อเช้าข้าวต้มสักถ้วยเล็กๆหนึ่งถ้วยก่อนหรือโจ๊กสักทัพพีเดียวแล้วหนูค่อยเพิ่มมาเป็นข้าวสวยประมาณสักทัพพีครึ่งตอนเช้าตอนกลางวันหนูกินทัพพีเดียวตอนเย็นหนูกินครึ่งทัพพีหนูต้องกินคาร์โบไฮเดรตหนูงดไม่ได้ชีวิตมนุษย์ต้องกินข้าวสามมื้อ ถ้าไม่กินสามมื้อกลับมากินใหม่เหมือนเดิม yoyo effect ทันที ตอนนี้หนูลดได้แล้วแต่หนูลดผิดตรงที่หนูอดมื้อเช้าและไม่กินมื้อเย็นน้ำเต้าหู้อย่างเดียวชีวิตเอาไม่อยู่ ถ้าในแง่โลกแห่งความเป็นจริงร่างกายคุณตอนกลางคืนต้องเต้นต้องทำงานคุณต้องใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นกินครบสามมื้อสามมื้อและครบห้าหมู่นะดวงพรนะดวงพรก็บอกว่าเขาเมื่อก่อนใส่เสื้อเบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้ดวงพรใส่เสื้อเบอร์ L สุดยอด ตบมือให้ตัวเองนี่สุดยอดมากๆเลยรู้สึกมัน
ค่ะ
firm ขึ้นไหมดวงพร firm ขึ้นไหม
มันรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะจากที่เคยใส่เสื้อเบอร์
เออ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วมาเบอร์ เอ็กซ์ แอล แล้วตอนนี้เป็นเบอร์ L อะค่ะ
เออฮะเวลาขึ้นบันไดหรือเดินไกลๆตอนนี้
คือ กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวว่องไวอะค่ะ
มันก็จะเป็น ว่องไวขึ้นสุดยอดรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นถูกไหมมีคนทักไหมดวงพร
ค่ะ มั่นใจขึ้น ว่า
เออว่าลดน้ำหนักได้นะ
มีคนทักเยอะเลยค่ะ
คนที่ทักแรงที่สุดทักว่าอย่างไรดวงพรมึงเป็นเอดส์เหรอเนี่ย ไม่มีไหมไม่มี
มีมีเหมือนกัน
เออเขาทักว่าเป็นโรคอะไรหรือไม่ ตอนนี้ดวงพรถ้าดวงพรทำแบบอาจารย์ว่าการลดน้ำหนักของดวงพรเอางี้หนูตอนนี้เหลือเจ็ดสิบหนูต้องการลดอีกไหมหรือหนูพอใจแล้ว มันเป็นอะไร
พอแล้วค่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าผอมเกินไปก็ ไม่สวยอะค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งสูงหนูสูงเท่าไหร่ ห
ร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
นึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเป็นนักวอลเลย์บอลได้สบายๆแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหนักเจ็ดสิบ บี เอ็ม ไอ เป๊ะเวอร์หุ่นนางแบบ สุดยอดตอนนี้หนูต้องพยายามเอามวลกล้ามเนื้อกลับคืนมา โดยกินอย่างที่อาจารย์บอกอย่าอดอาหารแต่ควบคุมปริมาณและชนิดมัน
แต่ทานน้อย ค่ะ
หวานมันเค็มโลดทอดผัดเลี่ยงแต่หนูต้องกินคาร์โบไฮเดรตหนูจะไปคิดว่าการกินข้าวทำให้อ้วนให้อ้วนให้อ้วนไม่ใช่หนูต้องกินให้ครบเพื่อชีวิตหนูจะได้เป็นแบบนี้ตลอดชีวิตถ้าหนูกลับมากินแบบเดิม Yoyo effect จะกลับมา
ค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับคนกล้าของเราดวงพรขอบคุณมากอ่ะต่อไปเป็นน้องหนิงน้องหนิงหนักเท่าไหร่ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด เฮ้ยยืนสิหนิงยืนให้อาจารย์ดูสิหนูจินตนาการออกไหมว่าเคยหนักเจ็ดสิบสี่ไม่น่าเชื่อเลยแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่หนิง
คือตอนนี้เหลือห้าสิบค่ะ
โอ้แม่เจ้าตอนที่เจออาจารย์น่ะนะเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นเจ็ดสิบสี่ประมาณเจ็ดสิบห้าประมาณอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ด้วยซ้ำไป
ค่ะใช่
อุ้ยไม่เห็นรูปแล้วเมื่อกี้อ่ะโอ้หน้าเหมือนเต้าหู้ยี้เลยเนาะตอนนี้หน้าสวยเลยอ่ะสวยเลยหนิงนั่งลงหนิงอะไรที่ทำให้หนิงเนี่ยก้าวข้ามความก้าวข้ามความขี้เกียจก้าวข้ามความมักง่ายก้าวข้ามการหาข้ออ้างเข้าข้างตัวเองก้าวข้ามน่ากินน่ากินเข้าข้ามความขี้เกียจอะไรอะไรที่ทำให้หนูก้าวข้ามตรงนี้ได้
คือจริงๆแล้วยอมรับว่าเป็นคนขี้เกียจมาก
เออ
ไม่เคยออกกำลังกายเลย
เออ
อาหารกินทุกอย่างที่ไม่บูดแค่นั้นนะคะกินได้หมด
กินทุกอย่างที่ไม่บูดฟังแล้วโอ้โหน่ากลัวเป็นพระ
ค่ะ ที่ที่บ้านกับที่ทำงานจะรู้ดีกินทุกอย่างเสร็จแล้วพอมีโครงการก็โดนเข้าโครงการ
ใช่ไหม เออ
เป็นคนเดียวพยาบาลคนเดียวที่ตึกที่ต้องเข้าโครงการก็ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆเสร็จแล้วก็มีเรียกไปชั่งน้ำหนักก็ไม่ไปพี่เขาโทรไปตาม
เออ ออกดื้อนิดๆ
ใช่ <laughs> รู้สึกว่าทำไมต้องไปชั่งด้วย
เออทำไมต้องเป็นฉันคนตั้งเยอะแยะ
ใช่ก็คือไม่เคยคิดอยากจะลดอยู่แล้ว
ทำไมต้องส่งฉันเป็นตัวแทน
ใช่ใช่ค่ะเสร็จแล้วพอผ่านไปสักเดือนนึงสองเดือนมันเริ่มมีการจัดอันดับมี list ว่าผ่านเกณฑ์ตามเกณฑ์ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำไมไม่มีไม่มีชื่อเราบ้างอยากมีชื่อติดสักหน่อย
เออ อืม เออเห็นไหมแรม
ค่ะประมาณนั้น
เริ่มมาละ
ก็เริ่มหาข้อมูล
อือฮะ
ค่ะ
หนู search เข้าไปใน Google เข้าไปใน YouTube ด้วย
ใช่ค่ะก็ Google ใช่ค่ะดูว่าการลดน้ำหนักแบบถูกวิธีมีอะไรบ้างต้องเริ่มจากอะไรเพราะเราน้ำหนักตัวเยอะมากแล้วเราก็ไม่ได้คนสูงอะค่ะหนูสูงร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบห้า
เพิ่มเติม อืม ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ค่ะก็เข่าก็เริ่มเริ่มเจ็บ
เริ่มจะแย่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืมเจ็ดสิบห้า
คือ ทุกอย่างดูแน่นอึดอัดไปหมดแต่มันเป็นความเคยชินตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ครับอืม
มันอ้วนขึ้นแบบไม่รู้ตัวกินทำงานขึ้นเวรกินทำงานขึ้นเวร
หนิงตรงนั้นคือที่คนรู้ว่าหนิงอ้วนเห็นหนิงอ้วนตอนนั้นเห็นแล้วแล้วตอนนี้เห็นหนิงเดินออกมาทุกคนว้าวว้าวอิจฉาชิบหายกูอยากเป็นแบบหนิง ได้แต่ว้าวอยู่นั่นแหละไม่ทำมือทำหนิงหนิงคุมอาหารยังไง
คือก็มารู้ว่ามันต้องโอเคลดหวานลดมันลดเค็มโอเคก็
เออก็แค่นี้ เหมือนที่อาจารย์บอกบอกอยู่นะ
ใช่ค่ะทานผักทานผลไม้แต่ส่วนมันอาจจะยังไม่พอมันจะต้องเริ่มแบบมีการทานคลีนอย่างที่อาจารย์สอนค่ะก็มาศึกษาว่าทานคลีนมันต้องทานแบบไหน
เออ ใช่ อืม
ก็คือไม่เคยงดสักมื้อค่ะกินสามมื้อครบ
อืม
ค่ะใช่จะมีมื้อเบรกสองมื้อเหมือนแบบสามมื้อหลักสองมื้อสองมื้อเบรกอะค่ะ
อ่าฮะ
กินเป็นทั้งหมดห้ามื้อ
สุดยอด โอเค
ค่ะ
สรุปแล้วหนิงเขาใช้ทฤษฎีการกินคลีนมาลดน้ำหนักซึ่งที่ผมพูดจบไปเมื่อสักครู่นะมันใช่ใช่เลยแต่นี้การคุมอาหารอย่างเดียวมันไม่พอการคุมอาหารคือการไม่เอาพลังงานส่วนเกินไขมันส่วนเกินแคลอรี่ส่วนเกินเข้าสู่ร่างกายแต่การเอาไขมันที่สะสมอยู่แล้ว เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า กิโลแล้ว burn ออกไปเนี่ยคือการออกกำลังกายหนิงออกกำลังกายแบบไหน
เสร็จแล้วนอกจาก search Google YouTube ใช่ไหมคะทีนี้ก็ทำยังไงที่จะมารู้ว่าปกติแล้วเราผู้หญิงเนี่ยรับได้กี่พันแคลอรี่ต้องเอาออกยังไงทีนี้ก็เลยใช้แอปโหลดเข้ามาดูว่าอาหารแต่ละอย่างที่เราทานเข้าไปอะค่ะมันกี่แคลอรี่แล้วต่อวันน้ำหนักเท่านี้
อืม อืม อ๋อ เออ อ่าฮะ
เรากินได้เท่านี้
โอ
มันจะแบบว่าขึ้นไปเลยว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วเย็นออกกำลังกายมันจะลดไปเท่าไหร่
้ อือหือ เออ สุดยอดนี่มืออาชีพนะเนี่ยนี่เข้าใจไหมเนี่ยที่เขาพูดมาเมื่อกี้อ่ะเขาใช้หลักทฤษฎีของการลดน้ำหนักโดย search เข้าไปใน Google แล้วใช้ balanced diet แล้วคำนวณด้วยตัวเองเห็นอะไรผูกอยู่ที่ข้อมือคืออะไรเนี่ยไม่ใช่นาฬิกาหรอกเป็น
เป็นเหมือนแบบว่าจับเรื่องก้าวเดิน heart rate แล้วก็แคลอรี่
คุณรู้ไหม pedometer หรือเครื่องนับก้าวเป็นตัวที่กระตุ้นให้เราลดน้ำหนักโดยวิธีการเคลื่อนไหวร่างกายดีที่สุดเขาวิจัยออกมาแล้วไปหาซื้ออะไรไม่กี่ตังค์หรอกหรือไม่ไปบอกผอ.จรัญซื้อแจกซื้อแจกเลยทุกองค์กรประสบความสำเร็จมาแล้วว่าการใช้วิธีเดินโดยการเอาการนับก้าวมาแข่งกันจะประสบความสำเร็จที่สุดเก๋อาจารย์ฝากไว้ด้วยอะไรนะคะ pedometer pedometer หรือเครื่องอื่นๆที่มันใช้เขาเรียกเครื่องนับก้าวภาษาไทยมันอาจจะชื่อต่างกันนิดนึงนะฮะเก๋ลองลองปรึกษาดูแล้วก็เอาคนที่เขาร่วมโครงการได้รับแจกแล้วแจกไม่ใช่แจกอย่างเดียวแต่ต้องรวมเป็นกลุ่มสมมติมีอยู่ห้ากลุ่มกลุ่มละสิบคนสิบคนนี้ต้องเอาก้าวเดินแต่ละวันมารวมกันรวมกันครบสิบวันเอามาประชันกันครบหนึ่งเดือนสามเดือนเอามาประชันกันแล้วรับรางวัลการเดินเป็นการประสบความสำเร็จมาแล้วในหลายโรงพยาบาลเปลี่ยนวิธีใหม่เอา pedometer เข้ามาจับอาจจะทำเป็นแผนกหรือเป็นกลุ่มก็ได้ใครที่แม่งนั่งอึดเฉยๆผลักให้มันลุกขึ้นแล้วไปเดินมึงจะทำให้กลุ่มกูไม่ได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับดีมากๆเลยนะฮะเออหนิงหลังจากลดแล้ว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะเอาใหม่
ตอนนี้เราห้าสิบค่ะ
เหลือห้าสิบลดได้ตั้งยี่สิบห้ากิโลอ่ะหนิงพอลดมาปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่หนูเห็นการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของหนูและความรู้สึกของหนูตอนนี้คืออะไร
คือ
ความรู้สึกก่อน
ตัวมันเบาขึ้น
เออเฮ้ยตัวมันเบามันดีเหรอหนักอึดๆอย่างเงี้ยจะดีออกจะตายไป บึกบึกอย่างเงี้ยดีแล้วตัวเบามันดียังไงหนิง
คือเวลามันแบบเดินหรือว่าจะต้องไปในที่ที่มันแคบๆที่ต้องแบบขอทางอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ
เออ
<laughs> คืออย่างเมื่อก่อน
เห็นหรือยังน้อง
เมื่อก่อนอย่างต้องไปออกทีมหน่วยเอาหน่วยบริจาคโลหิตอะค่ะแล้วต้องขึ้นรถตู้ไปกัน
เออเออ เออ
หนิงจะเป็นคนที่ต้องนั่งริมประตู คือเข้าแทรกไปข้างในไม่ได้มันติดสะโพก
มันยาก โอ้สุดยอด
<laughs> ต้องนั่งริมริม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
การหายใจเป็นยังไง
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นการเดินขึ้นบันไดชั้นสองชั้นสามมันไม่หอบแล้วตอนนี้
เมื่อก่อนหอบมาก
ถามจริงๆเปลี่ยนกางเกงและเสื้อผ้าไหม
เปลี่ยนค่ะ ตอนนี้ตอนนี้คือใส่ เอส เอส
ว้าวว้าวเป็นไงตัวเองอิจฉาไหมตัวเอง เอส เอส อ่ะ
เมื่อก่อนใส่ใหญ่เท่าพี่กุ้งอะค่ะ
เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะ
ไม่ใช่ค่ะ สาม เอ็กซ์ แอล
โอ้แม่เจ้า
สาม เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล
แล้วเป็น สอง เอส มันเป็นไปได้ยังไงถ้าเป็นเบอร์ เอ็ม นี่มหัศจรรย์แล้วอันนี้กุ้งเขายัง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มาเป็นเป็น L เฉยๆอันนี้ S สอง เอส โอ้ยอิจฉาจังเลยตาร้อนเผาเลยตัวเองไปถามน้องหนิงต่อเอาเองว่าทำไมน้องหนิงทำได้น้องหนิงอยากลดอีกไหมหรือพอแล้ว
พอแล้วค่ะ ตอนนี้
จบแล้ว
ค่ะใช่
คิดว่าตัวเอง firm ไหมตอนนี้
ตอนนี้น่ายังค่ะ ยัง
ขออนุญาตจับแขนนิดนึงอ่าใช่มวลกล้ามเนื้อยังมาไม่ได้คือหนึ่งปีเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเริ่มจะสร้างพอเข้าปีที่สองครบปีที่สามปึ๊กเลยนะแข็งปักเลยแล้วน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสองกิโลน้ำหนักที่ขึ้นมาสองกิโลนั้นเกิดจากมวลกล้ามเนื้อซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลิศมากๆกุ้งก็เหมือนกันน้ำหนักหนูอาจจะขึ้นอีกหลังจากที่แนะนำอาจารย์ไปแล้วแต่มันเป็นการขึ้นของกล้ามเนื้อไม่ใช่ไขมันปรบมือดังๆให้หนิงครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้าย
พี่อะไร
สุดท้ายพี่รัชนีพี่รัชนีวันครับลดได้กี่กิโลจ๊ะ
คือว่าจะบอกว่าเป็นความโชคร้ายของหนูอะค่ะโครงการนี้มาช้ามาก
เพราะ โอ้เหรอ
เพราะว่าหนูเป็นคนไม่สนใจเรื่องอะไร
อืม
จะอ้วนก็อ้วนไป ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับความอ้วนของดิฉัน
ใช่ไหม เออ
ดิฉันไม่ได้มีความความสำคัญว่าอยากจะลดหรืออยากจะทำอะไร
เออ ใช่ไหม
ที่เข้าโครงการเพราะว่าเขาเขาตรวจสุขภาพไงคะ
เออ
บี เอ็ม ไอ มันเกินเกินไม่รู้จะทำยังไง
เออ
เขาก็บังคับให้เข้าหัวหน้าก็กระตุ้น
เออ
สามีที่บ้านก็กระตุ้น
โดนบังคับ
น้องที่โครงการก็กระตุ้นเอา
เออ
ในเมื่อมันสูงก็เข้าก็เข้า
บีบกูชิบหายเลยเออ
ใช่ แต่ว่าเข้าก็เข้าไปอย่างนั้นแหละ คือว่าก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบเล่นเกมไงคะ โปเกมอนโกมันเข้ามา
เกม
แต่มันเข้ามาประมาณเดือนสิงหาห้าแปด
อ๋อ
น้ำหนักหนูประมาณแปดสิบแปด แปดสิบเก้า หนูก็ลดของหนูอยู่แล้วโปเกมอนโกเข้ามาหนูพอโครงการนี้เข้ามาชั่งน้ำหนักหนูอ่ะมัน แปดสิบสี่จุดเก้า หนูลดลงมาประมาณสี่กิโลอยู่แล้วเพราะว่าหนูเล่นเกม
โอเค อ๋อ
พอเข้ามาทำไมมันช้า
เออ
ฉันลดไปแล้วตั้งสี่กิโลกว่าแล้วเธอจะให้ฉันลดอีกฉันจะลดได้ไหมตอนนั้นฉันก็ลดได้แล้วไง
เออ เออนี่คือ อ่าฮะ
ก็คือพอเข้ามาก็ไม่ได้สนใจอะค่ะอาจารย์หกเดือนแรกน้ำหนักหนูเพิ่ม
ครับ อืม
จาก แปดสิบสี่จุดเก้า เป็น แปดสิบห้ากว่า แปดสิบหก เพราะหนูก็ทำกิจกรรมของหนูเหมือนเดิมเพราะมันลดมาแล้วไงคะอาจารย์
อืม ครับ
กินก็กินเหมือนเดิมเพราะเป็นคนกินมาก
อ่าฮะ
ถามว่าเลือกกินไหมเลือกกินมันไม่กินหนังไก่ทอดไม่กินหมูสามชั้นไม่กินคือฉันกินของฉันดีอยู่แล้วแต่ฉันกินเยอะ
อืมฮึ
ปริมาณมันเยอะเท่านั้นเองแป้งมันเยอะ
อืม อืม
แต่ว่าพวกมันมานี่ไม่ไม่กินอยู่แล้วเพราะเป็นคนไม่ชอบ พอเข้ามาปุ๊บเห็นเพื่อนๆเขาลดน้องๆเขาลดกันอืมเขาก็เก่งนะแต่ว่าถามว่าเราต้องลดไหมไม่ต้องไม่มีความจำเป็น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์แต่เล่นเกมก็เล่นปกติน้ำหนักมันขึ้นมานิดหน่อยอาจจะเป็นช่วงที่แบบกินเยอะขึ้นมาขึ้นมาหกเดือนแรกเก๋บอกพี่รัฐน้ำหนักขึ้น
ครับ
หืม แปดสิบสี่จุดเก้า พี่ขึ้นมันแปดสิบห้ากว่าๆเกือบแปดสิบหกละ
อ่า
เอาละวะทำไงวะน้องคนอื่นเขาก็ลดบางคนที่เขาไม่ลดเขาก็ออกจากโครงการไปเลยเราก็จะไม่เห็นเขามันก็ไม่ไม่เกิดภาวะอะไรแต่ไอคนที่มันอยู่แล้วมันลดเนี่ย ทำให้เราเกิดภาวะกระตุ้นไงคะอาจารย์
ใช่
ทำไมน้องลดได้เราลดไม่ได้วะ
เออ
เออลองซะหน่อยซิอะไรเงี้ยหนูก็ หนักเลยคราวนี้ หนักแบบแทบจะตบตีคนที่บ้านนะคะอาจารย์
หนักยังไงฮะหนักยังไง
คือหนูก็เดินเล่นเกมอย่างหนัก
เกมลูกเดียว
เกมลูกเดียวค่ะอาจารย์เรื่องกินหนูกินเท่าเดิมเกมอย่างเดียวเลยสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังไม่กลับบ้าน
สุดยอด อีอี อีโปเกมอนเนี่ยมันต้องเดินถูกป่ะ
ใช่ค่ะถ้าไม่เดินมันจะไม่เจอตัวที่เราจะจับ
เดี๋ยวเคย เคยถูกรถชนบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะหนูจะเดินในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้น
อ๋อโอเคแล้วไป
สถานที่ไม่มีสิทธิ์สำหรับหนูไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยงไม่อะไรเพราะหนูเดินในโรงพยาบาล
โอเค
จับวนมันอยู่ในเนี้ยมันมีทั้งเสาเสาปั่นบอลมีทั้งที่ตียิมมันเลยค่ะอาจารย์วนมันอยู่ในเนี้ย
มันมันมาก
ใช่ค่ะไม่ต้องออกนอกสถานที่ใช่ค่ะ
มันไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมมันสนุก
สี่ทุ่มสามีไลน์ถามเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
เออ
จะกลับบ้านได้หรือยัง
อ่า
คือมันมันหนักตรงนี้ค่ะอาจารย์
แล้วบอกสามีว่ายังไง
ก็จับโปเกมอนอยู่ก็จะให้ลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอนี่ไงก็นี่ไง
อาจี มีเหตุและมีผล
ก็นี่ไง
สุดยอด
หกเดือนหลังค่ะอาจารย์ก่อนผิดโครงการก็คือจาก
เออ
แปดสิบสี่จุดเก้า มันก็จะเหลือ แปดสิบนิดๆตอนนี้มันลดมา
อ่าฮะ
สามสี่ โลได้ละ
โอเค
พอหลังจากปิดโครงการคือหนูไม่หยุดยั้งค่ะอาจารย์ตอนนี้หนูเหลือ
ถูกต้อง
เจ็ดสิบแปด หนูลดลงมาอีกสองกิโลกว่า
เยี่ยมมาก ปรบมือดังๆฮะ ผมว่ากรณีของรัฐเนี่ยเป็นกรณีที่น่าศึกษามากๆเลยถามจริงๆคำถามสุดท้าย ไม่ได้คุมอาหารเลยหรือหรือโปเกมอนอย่างเดียว
อาจารย์คะจะว่าไม่คุ้มก็ไม่ใช่นะคะพอแบบมันลดลงมาได้แล้วกำลังใจมันมาค่ะอาจารย์มันฮึกเหิมมันฮึกเหิมเพราะฉะนั้นหนูก็จะลดคาร์โบไฮเดรตลงจากเคยกินข้าวสามสี่ทัพพีหนูจะลดเหลือทัพพีเดียวใช่ค่ะอาจารย์แต่ว่ามื้อเย็นก็ยังกินปกติอย่างที่อาจารย์สอนนะคะ
เอ อใช่ เอ อ เยี่ยม เยี่ยม ดีมาก ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง กรณีของรัชนีวันเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง อ้วนไม่หนักหัวกระบาลใคร จะมายุ่งกับชีวิตกู เฮ้ยแต่อยู่ไปอยู่ไปเว้ย บี เอ็ม ไอ ก็ขึ้นเว้ยเฮ้ยทำไมคนนั้นก็ลดได้ล่ะเว้ยตอนแรกโดนกดดันจริงๆนี่คือความล้มเหลวของการผลักคนถีบคนให้มาเข้าโครงการมึงต้องไปเป็นตัวแทนของฝ่าย มันทำไมต้องเป็นกูวะคนอื่นมีเยอะแยะ มันเกิดน้อยใจขึ้นมาแต่พอเข้ามาแล้วมันเจอสัจธรรมแล้วมันเห็น รัชนีวันพยายามที่จะเอาพิรัตของเราพยายามจะเอาสิ่งที่ตัวเองชอบมาเป็นจุดเริ่มต้นและตัวเดินเรื่องนั่นก็คือเล่นเกมโปเกมอนเกมโปเกมอนคือการเคลื่อนไหวร่างกายคือ พี เอ ที่ทำให้คุณเกิด Physical Activity ทำให้คุณ burn ได้อย่างสนุกสนานไม่สนใจแม้กระทั่งสามีแล้วย้อนกลับไปว่าจะให้ฉันลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอฉันกลับสามทุ่มก็ได้ แต่เขายอมรับสารภาพว่าน้ำหนักที่ลดลงมันไม่ได้เกิดจากการ พี เอ อย่างเดียวแต่เขาควบคุมอาหารด้วยและการควบคุมอาหารของพี่รัฐเขาควบคุมอย่างถูกวิธีการลดน้ำหนักเริ่มต้นของรัชนีวันไม่ได้ทำ หักโหมเหมือนกับน้องกุ้งหรือน้องหนิงสักเท่าไหร่แต่เขาค่อยเป็นค่อยไปติดตามดูผู้หญิงคนนี้ในระยะยาว เธอจะเป็นนางแบบให้กับท่านรองพิสิทธิ์รองพิสิทธิ์ลองขับจับตาดูผู้หญิงคนนี้ให้ดี ผมบอกเลยนะฮะสิ้นปีนี้ มีราตรีไร้ ราตรีไร้พุงให้ได้ จัดราตรีไร้พุงแล้วจับ พี่รัฐของเราขึ้นแคชวอล์กเดินแฟชั่น ย้วยเลยรับรองย้วยนั่นคือชุดนะฮะไม่ใช่พุง รับรองได้เมื่อกี้เขานั่งฟังผมด้วยความสุขแล้วเสียงหัวเราะเขามีความสุขมากเลยผมมั่นใจว่ารัชนีวันเธอทำได้ปรบมือดังๆให้เธอ
ขอบคุณค่ะ
รัฐสุดท้ายสั้นๆหนึ่งนาทีให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากลดน้ำหนักเชิญฮะ
ทุกอย่างทำได้ค่ะ ถ้ามีความมั่นใจและมีความชอบ
ปรบมือดังๆ ทำได้มั่นใจน้องหนิง
ก็แค่คุณเริ่มคุณก็ชนะแล้วอะค่ะ แค่เริ่มต้นก่อน
คุณไม่ได้เริ่มคุณเลยแพ้ แต่ถ้าคุณเริ่มแล้วคุณล้มเหลวคุณเลยแพ้ตลอดไปคนนี้เขาเริ่มและเขาตลอดไปเขาจึงชนะปรบมือดังๆให้หนิง น้องกุ้ง
ค่ะ หนูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโครงการที่สองเลยนะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ให้สู้ต่อไปนะคะ คนที่จะลดน้ำหนักนะคะ
ปรบมือดังๆให้กุ้ง นี่คือคนที่ถึงดวงดาวแต่ต้องปรับกระบวนการนิดนึงเพื่อให้เกิดความยั่งยืน น้องกุ้ง ตอนนี้หนูยังไม่เป็นลูกศิษย์อาจารย์จนกว่าจะครบสามปี อาจารย์ยังไม่เชื่อหรอกว่าหนูจะเมนเทนน้ำหนักหนูได้ เจ็ดสิ สิบ หนูอาจจะขึ้นมาอีก เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ในเร็วๆนี้ แต่ถ้าหนูครบสามปีเมื่อไหร่ปุ๊บหนูจะเป็น แต่คนที่ผมเชื่อมั่นเธอมากที่สุดคือหนิง เพราะหนิงใช้ทฤษฎีและหลักวิชาการเข้ามา แล้วฟังคำพูดของเธอแล้วชั้นยอด แต่สำหรับของพี่รัฐเรา เธอเป็นคนไปได้เรื่อยๆมาเรียงๆ เป็นคนคงที่คงเส้นคงวาและเป็นคนเป็นสาวมั่น แต่ผมว่าเธอทำได้แน่นอน แล้วพวกคุณล่ะ ในห้องนี้สำหรับคนที่เข้าโครงการใหม่รุ่นนี้ คุณถามตัวเองว่าคุณจะทำอะไรต่อนะฮะสำหรับคนที่เคยเข้าแล้วเป็นครั้งที่สอง ยกที่หนึ่งคุณถูกน็อก ยกนี้คุณต้องชนะ คุณต้องชนะ อันที่สองผมบอกเก๋ไปแล้วว่า รอบนี้ท่านรองพิสิทธิ์ครับ ผมบอกว่ารอบนี้อย่าเอาน้ำหนักและ บี เอ็ม ไอ มาเป็นตัววัดความสำเร็จ แต่จงเอาพฤติกรรม ยี่สิบ ข้อที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นี้ มาเป็นตัววัดมาเป็นตัวแข่งกัน จากต่อที่ตอบว่าใช่ สิบสี่ ข้อ ใครเหลือ สาม ข้อเอารางวัลจากท่านรองไป เอาตัวพฤติกรรมเป็นตัววัด ส่วนน้ำหนักมันจะลด สาม กิโลหรือไม่ลดเลยช่างหัวแม่มัน แต่ผมมั่นใจว่าถ้าคุณเปลี่ยนพฤติกรรมการกินที่ถูกต้อง บังคับตัวเองฝืนตัวเองไปออกกำลังกายไปจับเกมโปเกมอนกับพี่รัฐ ผมมั่นใจว่าคุณลดแน่นอนนะครับ และอันที่สามอันสุดท้าย หลังจากวันนี้เสร็จแล้ว ผมอยากให้ทีมงานโดยมีท่านรองพิสิทธิ์เป็นหัวหน้าทีม ประชุมกลุ่มกัน แล้วทำเวิร์กช็อปออกมา นั่งคุยกันสักครึ่งวันสามชั่วโมง โจทย์ก็คือว่ารุ่นที่สองจะทำโครงการต่างจากรุ่นที่หนึ่งอย่างไร และจะ maintain รุ่นที่หนึ่งให้เกิดความยั่งยืนได้อย่างไร ทำเป็นงานวิจัย เมื่อกี้ที่น้องเก๋นำเสนอ เป็นงานวิจัยของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ประชุมวิชาการของกระทรวงจงนำเอาไปเสนอ จงนำเอาไปเสนอ มีหลายโรงพยาบาลที่นำเอาผลงานของตัวเองไปเสนอ แต่มันไม่ออกเป็นวิชาการ เราต้องเป็นวิชาการให้ได้ วิชาการอย่าเอาเอาคำออกมาวัดกันคือน้ำหนักลด บี เอ็ม ไอ ลด รอบเอวลด จงเอาพฤติกรรมมาเป็นตัววัด เพราะพฤติกรรมมันเป็นตัวบ่งบอกถึง longitudinal ที่จะสื่อนำไปสู่ความยั่งยืนนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจและผมจะอยู่เคียงข้างเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตลอดไปตอนบ่าย อาจารย์ภัคพงศ์เอ่ออาจารย์โอ๊ตจะมาอีกรอบที่สอง บี้อาจารย์โอ๊ตให้ได้เลยสำหรับรุ่นที่หนึ่งที่ทำไม่ได้ และรุ่นที่สองจะทำได้ได้อย่างไร ในที่สุดสามคนนี้เป็นบุคคลต้นแบบที่เราต้องภาคภูมิใจ และเรามั่นใจคนที่ไม่ได้ขึ้นเวทีทำได้ แต่อาจจะอยู่ระหว่างใช้ความเพียร เพราะฉะนั้นใช้ความเพียรต่อไป วันนี้เราปรบมือดังให้สามคนครับ ครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆ ให้กำลังใจ